นะ เพลง <laughs> เพลง ฉันมีสิทธิ์รักเธอไหม มีสิทธิ์รักเธอไหม คนที่ชื่อเปียงกูล เฟิร์สเปียงกูลไม่สวยครับ หล่อ หล่อน่ารักงี้ได้ปะ <coughs> มานันเอ้า จำได้ว่าตอน ตอนเข้ามา แอดมินเข้ามาแล้วนะ ตลก react เธอตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวจะไปดูหน้าเนี่ย น้องเฟิร์สหล่อ น้องเฟิร์สน่ารัก น้องเฟิร์สน่ารัก ทำไมอ่ะ อยากให้น้องเฟิร์สสวยเหรอครับ <coughs> น้องเฟิร์สบอก ผมน่ารักได้ไหมพี่ <coughs> ยังจำชื่อเพลงตัวเองไม่ได้ <coughs> คุณพี่ชงเข้มรับผิดชอบเลย พี่เมื่อไหร่มา <coughs> รักของฉัน เอาเพิ่งเข้ามาเหรอ เอาแล้วใครเข้ามาตอนแรกอะ <coughs> เดี๋ยวจะไปดูนั่นเลยจำได้แล้ว ใจตัวฉันหยุดรักเธอตอนนี้ของเธอ ฉันถอยออกไป ไม่ตลกอะไรนะ ตลกหน้าตัวเอง คุณต้องทำอย่างไรจึงจะได้ครอบครองหัวใจ ขอหัวใจเธอเธอเข้าได้ไหมฉันจะทำทุกอย่างไม่ให้แพ้เขาเลย หยุดแล้ว <coughs> โอ้เหมือนน้ำมันค้างอยู่ที่คอ สำลักน้ำเลย เออ มาเราขายรอละ ขายรอละ ชึบ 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 เออ ชึบ หล่อยัง หล่อยัง เธอขายขำ แต่เธอน่ารักเกินไป เนฟขำแก้เขินที่จำเนื้อไม่ได้ จำได้ จำได้ อะไรมาจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวต้องรอท่อนฮุกบ้าง <laughs> ขำหน้าตัวเอง ขอบคุณนะที่เข้ามาคอมเมนต์คิวไว้ cover ได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะไปดู เอ็ม วี อีกรอบเหรอ ดู เอ็ม วี มาแล้ว เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง <coughs> มาทันไหมคะ ทันครับ ทันครับ ไปดู เอ็ม วี เพลงมีสิทธิ์รักเธอใหม่หรือยังเอ่ย เอ้ย ดูแล้วสิเราอะ พี่ดูแล้ว พี่ดูแล้ว เห็นแท็กมาอยู่ ดีงาม หล่อมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูแป๊บ
ตัวฉันหยุดรักเธอตอนนี้คงทนไม่ไหวใจฉันถอยออกไป
<coughs> ใจตัวฉันหยุดรักเธอตอนนี้ <laughs> แล้วมันมีช็อตที่แบบ กอดคอพี่ฉลามอะไอ้เพลงช็อตเมื่อกี้กอดคอพี่ฉลามมองหน้ากันร้องเพลงใช่ปะแบบจะ lip sync เขาทุกอย่างมันถ่าย take เดียวหมดเลยมันไม่มีเวลาไม่มีจะทำอะไรทั้งสิ้น มันไม่มีเวลาถ่าย take เดียวกล้องโทรศัพท์มือถือ เออปุ๊บใจตัวฉันหยุดรักเออ <laughs> บอกแล้วพี่สาวพี่ฉลามก็ไม่ร้องเน็บก็ไม่ร้องเพราะอะไร ลืมเนื้อเออ แบตจะหมดต้องชาร์จชาร์จแบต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  ชาร์จแบตไฟก่อน
มีนมข้นจืดคาร์เนชั่นติดบ้านจะสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆได้อีกเพียบคาร์เนชั่นข้นจืด
แป๊บนึงนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
นะ อึ๊บ อ้าว ติดปะ ติดแล้ว <coughs> ถึงไหน
เปอร์เซ็นต์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ติดอะไรไหม
อย่าขำอีกนะ
ติดบ้านเอาไว้ด้วยเนี่ยนมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัส
อย่าดูฟังเสียงก็พอเดี๋ยวขำอีก ข้ามเราทุกเม้น เอ้า ไหนอะพิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่ครับขอโทษขอโทษเฮ้ยขอโทษจริงๆเน็ตพยายามอ่านทุกเม้นนะ พิมพ์ใหม่ได้ไหม <coughs> เพราะว่า เน็ตเลื่อนเลื่อนไงแล้วทีเนี้ยพอมีแชทใหม่ๆรันมาแล้วอยู่ๆแชททุกอย่างมันดันขึ้นไปหมดเลยแล้วเน็ตหาไม่เจอ <coughs> รอบก่อนป่วยอดดูไลฟ์เน็ตเสียดายมากอยู่กับใครหรือเปล่าอยู่คนเดียวครับผม อย่าแกอย่าขำตัวเองดูความหวานดูหน้าพี่เน็ต อืมเพราะอะไรหน้าพี่ตลก หน้าแกตลกอะเราเลยขำอะไรอย่างงี้ปะมีค่าปัดบิวไหมตอนนี้ฉันโดนที่ทำงานด่าทุกวันข้อหาเปิดเพลงนี้จริงปะ ลองได้ยังจำเนื้อได้ยัง <coughs> ไปละไปหาดู เอ็ม วี เธอก็ได้ เนี่ย แชทมันหายไปละ แชทมันหายไปละ นั่นไงลืมเนื้อจำไม่ได้วันถ่ายไงวันถ่ายไงวันวันร้องวันอัดเสียงอะ <coughs> คือ Final อี พี วันที่ยี่สิบห้าใช่ป่ะอัดเสียงกันวันที่ยี่สิบสี่ เออ Final ที่ยี่สิบห้าอัดเสียงเพลงอัดเพลงกันวันที่ยี่สิบสี่นั่งดูเนื้อนั่งร้องเพลงกันตรงตอนนั้นอะ <coughs> มันไวมากมันเลยแบบไม่ค่อยมีเวลาจำจริงๆเพิ่งได้เนื้อเพลงมาไม่ถึง แป๊บเดียวเองอะ <coughs> อืม <coughs> แต่จำได้แล้วตอนนี้จำได้แล้วเพราะวันนั้นร้องเป็นโอ้โหเป็นพันรอบ <coughs> ฉันว่าฉันจำเนื้อเพลงนี้ได้ดีกว่าเธออีกนะคะ เปิดเพลงเธอทำให้ฉันเพ้อ ได้เลยได้เลยเฉลยแฟนคลับจำเนื้อได้มากกว่าแกเวอร์ ฉันก็จำเพลงฉันได้จ้า ขอชื่อเพลงใหม่ได้ไหม จะไปดูนั่นเนี่ยเพลงมีสิทธิ์รักเธอไหมครับ เพลงมีสิทธิ์รักเธอไหม เออ ของไอโชชื่อว่าของน้องโชเดี๋ยวเขาว่าอีกว่าเนฟเรียกโชไอ เธอทำให้ฉันเพ้อ <coughs> เธอทำให้ฉันเพ้อ เธอ ทอทงอีกแล้ว ทำไมต้องทอทงด้วย เธอ <coughs> อืมพี่ชงเข้ม <coughs> ให้ หอไอให้ ชออันฉันเจาะฉัน เธอทำให้ฉันเสียใจ ฉัน เพ้อ เธอทำให้ฉันเพ้อ นี่ไง เธอทำให้ฉันเพ้อ มา เพลงของนักร้องชื่อดัง เพลงนักร้องชื่อดัง Say Hi อินโดนีเซีย Hi Hi สวัสดีไอดอลสวัสดีครับ เนปต้องร้องแล้วนะ <coughs> จำได้นะรอบก่อนบอกร้องโอนห้าร้อยตอบอยู่เลยว่าเงินก็อยากได้แต่ร้องไงนะ เอ้า จะจ้องมาที่ฉัน <coughs> ก็เริ่มสั้นโอ้ยทำไมไม่มีซับภาษาไทยอ่ะ แล้วคือ ของโชว์มันร้องของโชว์เขาร้องว่าสายตาอะไรนะ สายตาที่จ้อง แบบ <coughs> แบบ ของโชกุนอะ ร้องสักทีโอ้โหหมดแต่ยืนเก๊ก เอ้า เออทำไมเขามีโอกาสได้ยืนเก๊กกันวะทำไมเราไม่มีโอกาสได้ยืนเก๊กเลย สายตาเธอจ้องมองมาที่ฉันรู้ป่ะเดบได้เพลงแรกๆเดบจะร้องเพลงของเดบอะ สลับกับแบบเป็นเพลงให้โชว์เรื่อยเลยเพราะว่า ของเนฟของไอโชว์สายตาเธอจ้องมองมาที่ฉันของเนฟสายตาเธอจ้องลงมาเอ้าลืมเลยสายตาเธอจ้องมองมาที่เอ้ยไม่ใช่สายตาเธอจ้องมองมาที่ฉัน สายตาเธอที่จ้องมองมาที่ฉันเออ มันแบบคล้ายกัน แล้วคือตอนนั้นเปิดเพลงให้โชว์ไม่ไม่ได้เปิดเพลงให้โชว์หรอกคือเป็นเวลาแบบเวลาไปไหนกันนั่งรถให้โชว์ให้โชว์มารับใช่ป่ะแล้วมันก็เปิดเพลงของมันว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 น มา อ่านแชทต่อดีกว่า เน็บต้องร้องแล้วนะ My data is four G but my heart is for you. Yeah, for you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 . I'm a bit busy, so I'll take everyone live talk. ลองสิพี่เนฟกลับกรุงเทพลองกลับโอ้พูดอะไรวะกลับเออกลับแล้วครับ สวัสดีฉันมาจากฟิลิปปินส์สวัสดีครับ Hi from Thailand. Hi Philippines ทำสีผมมาใหม่เหรอยังครับสีเดิมเลย เนี่ยคนดำแล้วว่าจะไปย้อมเหมือนกัน <coughs> มัวแต่เขินกันอยู่ไง <coughs> ตกหลุมรักคือไม่ไหว ฉันต้องทำเช่นไรจะได้ความรัก you and me ใครช่วยบอกวิธีถ้ามีคู่มือส่งให้ฉันทีได้โปรดก็เพราะว่าใจที่มี ตรงนี้เก็บมันไม่ไหว ไอโชว์หลายรอบน้องโชว์น้องโชว์ครับ <coughs> Yeah no เออ เอ๊ มองบนจังนึงจังบนอ่ะ yeah yeah ว่า เห็นเป็นเธอ ตอนสุดท้ายแล้วไม่ต้องการเออเขามีเล่นกล้องด้วยอยากเล่นกล้องบ้าง แบบนั้น อยากเห็นกับอยากเห็นเนฟกับซีเกมร่วมงานกันอีกจัง เออ <coughs> น้องฝึกงานเลิกหรือยังน้องเลิกฝึกงานหรือยังก่อน น้องเลิกฝึกงานหรือยังก่อน ให้น้องเลิกฝึกงานเอ้ยให้น้อง <laughs> ให้น้องฝึกงานเสร็จก่อนแล้วก็น่าจะมีโอกาสได้ ได้เจอได้มาแบบอีเวนต์อีเวนต์อย่างงี้ด้วยกันเนาะครับ เอาน้ำมะนาวไหม พี่ชงเข้มพี่ชงเข้ม แม่น้อยแม่ยกคิดถึงพี่เนฟมากมายสวัสดีครับแม่ยก กินข้าวยังครับกินแล้วครับเอ้ยน้องโชว์น้องโชว์แม่โชว์ คิดถึงอาเธอร์คิดถึงอาเธอร์หรือคิดถึงอาเธอร์พูดใหม่อาเธอร์แมวเนฟหนีด้อมโชว์มาหาเนฟสักแป๊บ โชว์ไลฟ์อยู่เหรอ โชว์ไลฟ์อยู่เหรอ <coughs> เออคิดถึงซีเกมเหมือนกันนะไม่ได้เจอเลยไม่ได้เจอซีเกมเลย ฉันต้องทำเช่นไรเธอได้ความรัก you and me ช่วยช่วยบอกวิธี อ๋อไม่ไลฟ์จะหนีมาก่อนเนาะ อ๋อคิดถึงแมวเธอค่ะ <laughs> โอเคคิดคิดว่าคิดถึงเรา ตารางงานมาแล้วนะวันที่พูดได้ใช่ปะวันที่ ฉันต้องทำเช่นไรจึงจะได้ความรัก you and me น่าจะฝึกเสร็จเดือนนี้นะเห็นน้องบอกงาน งานล่าสุด ที่พี่เจอเดือนพฤษภา อ้าว ซีเกมไปออกงานด้วยเหรอ อย่างนี้คือลาฝึกงานได้เหรอลาฝึกงานได้เหรอ หรือว่างานเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ ขอสิ่งด้อมเนฟแป๊บได้ครับ โชกุนต้องภูมิใจพี่เนฟร้องเพลงโชกุนได้ ซึ่งพี่เนฟร้องโชกุนร้องเพลงเนฟได้หรือเปล่าถามก่อนไปไปถามนะฮะโชว์ไลฟ์ถามว่าโชว์ร้องเพลงเนฟได้หรือเปล่าไม่ได้เห็นปะอ๋อ งานวันไหนจะเขียนใบลาอยากไปหยุมเจ้าบ้านเอ้า พี่เอกยังไม่ให้บอกจ้า <coughs> เพราะยังไม่มีใครเขาบอกเลยจ้า <laughs> แป๊บเท่ากับอีกสักอาทิตย์ <coughs> โชว์ไลฟ์พรุ่งนี้เหรอ เผื่อด้วย มาหยุมเผื่อด้วยเหรอ ใช่ไหม <coughs> โอ้โห เสียง How was your day? <coughs> I'm good I'm good I'm happy today. Today I'm happy teacher. How are you today? I'm fine I'm okay. เดี๋ยวกลับมาใหม่อ่ะพี่เนฟเมื่อไหร่จะมีงานกลางวัน นั่นสิ <coughs> นั่นสิเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอแน่ๆ Nef can you give me a support for my college? I'm from Indonesia and I study in Thailand. What? You study in Thailand? What province do you study at? เจอซีเกมยากมากอ่ะน้องเนฟน้องออกแค่งานใหญ่จริงๆแล้วงานนั้นเป็นเกี่ยวกับงานแฟชั่นแบทอ๋ออ๋อเออเพราะช่วงนี้น้องน่าจะยุ่งแหละ <coughs> ไม่เจอเลยรอเจอเลยนะนอจอวันเกิดเหรอวันเกิดได้เลยครับได้เลยครับเขียนใบลางานเขียนใบลาออกเออเขียนใบลาออกแล้วตังค์ไหนกินหนม <coughs> ไม่สบายไหมหรือขำไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่สบายไม่ใช่ไม่ไม่สบายเมื่อกี้เน็บกินน้ำแล้วพี่ชงเข้มพิมพ์อะไรมาสักอย่างนั่นแหละเออไปถามไปเลยพี่ชงเข้มพิมพ์อะไรมา <laughs> แล้วเน็บขำแล้วมันก็เลย <coughs> สำลักน้ำ Yeah in แม่ฟ้าหลวง University เชียงราย right I อ๋อเคยไปเชียงรายเชียงราย <coughs> เชียงราย is very cold in winter. Uh I went to Chiang Rai last maybe five year ago, five six years ago on maybe October. It feel like like ต้องไปแล้วฉันง่วงแล้วไว้เจอกันใหม่นะไว้เจอกันใหม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปแล้วเหมือนกันของฝากจากสุพรรณมีไหมคะมีครับมีครับอร่อยมากๆอร่อยมากๆอยากให้ทุกคนได้ชิมนะฮะอยากจะ present นะของฝากนั้นคือชาดาตัวข้าพเจ้าเองได้ไหม <laughs> ได้ปะ <coughs> So can you give me support? Yeah, I support you. Fighting, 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 fighting. สู้ๆครับสู้ๆสู้ๆนะ Can you speak Thai? Can you speak Thai? Can you text in Thai or speak Thai? Do you have Thai friends? Hi, I'm from Indonesia. Hi. น่ารักจังครับขอบคุณนะครับถ้าบอกว่าผมน่ารักก็ต้องกดติดตามแล้วเปล่ากดติดตามหรือยังกดติดตามหรือยังไปกดที่ลิงก์หน้าไบโอด้วยนะมีของเอ้ยมีของว่ะมีลิงก์เยอะแยะเลยไปกดติดตามด้วยนะครับ <coughs> I have to go out because I'm busy. See you soon นะ See you soon ครับ See you soon. Bye bye. I love you so much. So grateful for you. Thank you so much. I appreciate it. เฮ้อเฮ้ออะไรเฮ้ออะไรครับไม่เห็นมาเออรู้แล้วลืมอะไรเออรู้แล้วลืมอะไร <laughs> ลืมอวดแมวเมียวเมียวแทนได้ปะเมียวสวัสดีครับผมชื่ออาเธอร์ครับได้ปะนะขอโทษขอโทษเดี๋ยวกลับบ้านคราวหน้าเอาแมวมาอวดนะเตือนด้วยขอโทษ Can you do some cute poses for photo? I don't know how to do because I'm always cute. <laughs> Just kidding. It's a joke. อุ้ยกลับบ้านแล้วหน้าอ้วนขึ้นมาเนี่ยอ้วนขึ้นมาเนี่ยเหมือนอ้วนขึ้นเลยอะ Like this. โอเคไปแล้วนะอู้งานมาแล้วเดี๋ยวหัวหน้างานด่านี่บอกแล้วอู้งานอย่าอู้งานตีมือเลยอ่า thank you นะเสนอตัวเองซะงั้นอ๋อหมายถึงเสนอตัวเองแน่ๆโอ้ยแสดงว่าเน็บอ่านช้ามากเลยอะเน็บอ่านช้ามากเลยอะ I speak Thai a little bit. <laughs> I can speak a little bit and I cannot speak Indonesian. อ่ะ Are you Indonesian or Malaysian? ไม่เอาได้ไหมของฝากทำไมอะน่ารักเกินไปไหมใจฉันมัน Hi from Brazil. Good night จ้า Good night ครับจำกันได้ไหม จำได้ครับโกหก <laughs> สวัสดีครับ ได้ปะ เอาแบบนี้ได้ปะ Can you say love you to Myanmar fan? I love you Myanmar fans. ฉันก็รอดูอุ้ย เราขอโทษได้มุ้ยอ่ะคราวหน้านะ long time no see จ้า Can you teach me Thai language? I'll teach you Thai language. อ่า It's mean It's mean It's mean สวัสดี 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 เอ้ย no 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 โอเค โอเคเออเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ restart restart reset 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 เอ่อ I'll teach you Thai language. อืม It's mean I'm hungry. I'm hungry. I'm hungry. I'm I'm very hungry. เนฟน่ารักจุง เนฟน่ารักจุง It mean I'm very hungry. <laughs> เนฟน่ารักจุง เออ When you go go out to restaurant เนฟน่ารักจุง The shop or seller will be like what? <laughs> ได้ปะ Just kidding. ฉันหิวข้าว It mean I'm very hungry. I'm hungry. I am hungry. ฉันหิวข้าว เออ <coughs> รู้ไหมนี่จำได้หรือเปล่า มันเข้าไปดูไม่ได้ดิ มันเข้าไปดูโปรไฟล์ไม่ได้ So many fans from Indonesia like you. Thank you. Good night. Bye bye. แล้วน้องมันก็ไม่อ่านเม้นเลย แล้วน้องมันก็ไม่อ่านเม้นเลย ขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหม เราอะเราพยายามอ่านทุกเมนต์นะตอนเนี้ยเอาดีๆ แต่ว่าอ่านช้าไงอ่านหนึ่งเมนต์ปุ๊บคุยไปสิบนาทีแล้วก็กลับมาอ่านต่อแล้วมันอ่านไม่ทัน กับข้าวบ้านมันอร่อยอะเนอะเออรู้สึกกลับบ้านแล้วอ้วนขึ้นเลยอะสบายมีมุย ใช่แม่ทำกับข้าวคือเยอะมาก ชอบตอนท่องเล่า ปริญญาปริญญาหามากใจไปอ๋อ ไอตอนเล่าใช่ปะท่องชื่อเล่า <laughs> แล้วคือไปดูในใน X เอ้ยพูดได้ไหม ไปดูในเนี้ย แล้วมันแบบ <laughs> มันเป็นภาษาของอีกประเทศหนึ่งอ่ะ น่าจะแถบบราซิลหรือว่าประเทศอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วแบบมันแปลแบบเออติดเรทอยู่นะ โพสท่าให้แคปหน่อยครับน้องเนฟรอบก่อนเห็นป่วย รอบรอบก่อนป่วยเห็นมีท่าเยอะๆฮ่าๆเลยอื้อไม่ขายขำได้ปะล่ะ ขอ ขอ ไม่ขายคำนะ <laughs> ขอไม่ขายคำนะ ได้ปะ <laughs> อ่า nine F G F Indonesian I will ask you again next time. <laughs> Do you mind? ฝันดีนะครับฝันดีนะครับขอบคุณนะฮะ bye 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 คุณพูดไหมว่าฉันรักคุณพูดได้ไหมว่าฉันฉันรักคุณ in Thai is ฉันรักคุณ <laughs> แกหยุดดิเริ่มงงกับเจ้าบ้านตอนนี้ฉันงงละว่าฉันคุยเรื่องอะไรอยู่ พี่รู้ไหมพี่น่ารักสุดๆเลย ก็รู้ตัวครับขอบคุณ เออได้ปะ <laughs> เราเล่นเราเล่น เอามาจากพี่ฉลาม เอามาจากพี่ฉลาม แบบไปไป reply story บอกโอ๊ย หล่อมากหล่อมากอะไรอย่างนี้ เขาบอกว่าก็รู้ตัวขอบคุณ เออ จะมีงานอีกทีตอนไหน เดี๋ยว ไม่กี่วันนี้เดี๋ยวประกาศมาแน่นอนครับ ได้หัวเราะก่อนนอนแล้วเมนพี่แปลงจริงด้วย <laughs> Can you be my boyfriend? You have to ask someone first. You have to ask someone first. Not me. Not me. <laughs> Do you have พี่ฉลาม any English word yet? No. <laughs> No. I only talk talk พูดภาษาอังกฤษคืออะไร Speak speak I only speak Thai with him. พี่เนทคิดถึงนะขอบคุณครับไม่ชินเลยไม่คิดจะชินด้วยตอนที่ท่องไม่เท่าไหร่ตอนสลบนี่กินเครื่องดื่มเออตอนนั้นคือฮามากจริงๆ <coughs> จะไปนอนกันหรือยังทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะครับผม พอเหมาะพอควร เจ็บคอไปหมดละเพราะว่าพี่ชงเข้ม <laughs> โทษได้ปะโทษพี่ชงเข้มได้ปะ If you come to Indonesia, I'll be your tour guide here. Really? Really? เออ เมื่อกี้เขาเป็นคนประเทศอะไรนะ อ่า
ถังน้ำมันมีการติว
<coughs> มาส่งเข้านอนครับ ส่งเข้านอนครับ ส่งเข้านอนครับ ขอท่าบล็อกแบ็กก่อนไปได้ไหม ชาที่ ชาคือคืนที่เป็นเอ็กซ์ต้า อ๋อ ที่เป็นเอ็กซ์ต้านั่นแหละ ซีนนั้นตลกสุด เนฟทำตารางไลฟ์เลย พี่จะได้ไม่พลาด <laughs> ขอแล้วแต่อารมณ์ได้ไหม <laughs> ได้ปะผมพยายามพูดโกหกแหละไอ้ทวีนี่ทุกคนเพื่อนเดี๋ยวไอ้ทวีอ้าวพูดไทยไม่เป็นแล้ว พูดจีนเป็นอย่างเดียวเหรอ Teach พี่หลาม some English words to say to his inter fan นะ <laughs> Oh, I'm not good. I'm not good in in I'm not good in in English เฮ้ยลิ้นพันกัน I'm not good in English, so I try to to talk. <laughs> I don't know I don't know that you can you understand what I said. ฝันดีงับ มาท่าบอกแบ็กก่อนนอน ป๊อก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 ไก่ปะป๊อกป๊อกโอเคครับ อ่า you got it, you got it right. You so ตลกมากนะ วันนี้ยิ้มออกละน่ารักอ่าโอเค มีคนมามาบอกเราว่า energy drop นี่เห็นปะเห็นปะโดนเลย โดนขิง energy ใส่ โอเคครับนึกไปแล้วนะ ไปแล้วนะครับ Yes, I can understand you นะ Your English is very good. Thank you so much. Uh I'll go now. I'll go I'll go to take a bath and go to bed. I'll go to sleep นะ Bye bye ครับ Bye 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 bye. See you next time. สวัสดี เอ้ย สวัสดีวะ สวัสดี เออ สวัสดี สวัสดีนะครับ <laughs> bye bye นะ bye bye นะ อ่า ใช่ คุณมาไม่ทันนะ คุณมาไม่ทันนะไปแล้วนะครับฝันดีนะครับทุกคน ไว้เจอกันนะครับ ขอให้เป็นวัน ใช่ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีนะ ขอบคุณนะครับ ไม่ได้ละท่าบอกแบ็ค bye bye อ้าว เมื่อกี้ทำไปแล้วไม่ใช่หรอบอกแบ็ค bye bye ไปแล้วนะ มิ้น เอาไง ไปแล้วนะบอกแบ็ค bye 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 ครับ ยังไงวะ bye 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 ครับฝันดีครับ ใครคำใครคำไปละ